ลุกขึ้นยืน คนไหนชนะและโปรดลุกขึ้นยืน ยกมือซ้ายแล้วก็ยกมือซ้าย ยกมือซ้ายแล้วก็ยกมือขวา ย่อตัวหมุนไปรอบๆย่อตัว ย่อตัวหมุนไปรอบๆยกมือซ้ายแล้วก็ลดขวาสายหน้าไปมา แล้วเอามือตีกันหมุนลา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 หมุนลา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  ลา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 เอาปรบมือให้ตัวเองหน่อย อ่า เอาวินวิน วินวินวิน ใจเย็นๆลูกใจเย็นๆเดี๋ยว โอ๊ย เป็นอะไรไหมลูกเป็นอะไรบ้างไหมคะอ๋อโอเคนะคะโอเค เอาปรบมือให้ตัวเองด้วย ลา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  ลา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 เรามาเล่นจ้าเอเรามาเล่นจ้าเอ ลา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 มาเล่นจ้าเอกันดีกว่ามาเล่นจ้าเอกันดีกว่าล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 า เรามาเล่นจ้าเอ ลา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 มาเล่นจ้าเอกันดีกว่ามาเล่นจ้าเอกันดีกว่าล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 าเรามาเล่นจ้าเอเรามาเล่นจ้าเอลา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 มาเล่นจ้าเอกันดีกว่ามาเล่นจ้าเอกันดีกว่าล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 า ล่างสุด ล่างสุดลุกขึ้น อ่าลุกขึ้นยินดีด้วยคุณรอดชีวิต อ่ะที่เหลือขยับมาขยับมา ว่าแล้ว ว่าแล้ว ที่เหลือพร้อมพร้อมแล้วอ่ะสี่เรามาเล่นจ้าเอเรามาเล่นจ้าเอ ลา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 มาเล่นจ้าเอกันดีกว่ามาเล่นจ้าเอกันดีกว่า ลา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  เอาเอาไปนี่เอาเอาไปนี่ ไกลมืออยู่ล่างสุด ลุกขึ้น อ่าลุกขึ้น มืออยู่ล่างสุดไออีกกลุ่มหนึ่งอยู่ไหน คนไหนล่างสุดอ๋อคนนี้โอเคหนูรู้จักมีแพนด้าไหมลูก อ่ะออกมาข้างนอกค่ะเสียใจไม่รู้จัก ชิ่งไม่รู้จักเลย ครูคันชิ่งรู้จักมีแพนด้า เอาอะไร เสียงทานหมดพูดจนทานหมดอ่ะมีแพนด้า มีแพนด้าสีอะไร สีดำสีขาว มีแพนด้าเหมือนเราเลยลูกน่ารักนะคะน่ารักมีแพนด้ามีมือซ้ายมือขวานะไหนลองยกซ้ายสิมีแพนด้ายกมือซ้าย มีแพนด้ามันไม่ยกแขนอย่างนี้ลูกมีแพนด้ามันยกยังไงแงนมือขึ้นอย่างนี้เออ ยกมือซ้ายยกมือขวา ก้าวเท้าซ้ายออกมาก้าวเท้าซ้ายก้าวเท้าขวา ย่อเข่าลงสิลูกย่อเข่าลง อ่ะแงนหน้าขึ้นแงนหน้าขึ้นมีแพนด้าใส่ก้นไหมคะ ใส่ก้น อ่ามีแพนด้าพร้อม พร้อมยืนตรงยกมือซ้าย ยกมือขวา ก้าวเท้าซ้ายก้าวเท้าขวาแล้วก็ย่อเข่าลงแล้วก็แหงนหน้าขึ้นมามีแพนด้ามีแพนด้าซ้ายมีแพนด้า ข้างหลังที่ที่ที่รอดไปแล้วนะอยากเต้นมากกว่าข้างหน้าอีก ถ้างั้นพวกเรากำลังหันไปฝั่งนู้น ได้เลย ได้เลย ในเมื่ออยากเต้นใช่ไหมอ่ะลูกเสือข้างหลังจัดแถวจัดแถว นักกระดานลูก ห่างๆกันห่างๆกัน ถ้า นั่งอ่าพร้อมนะ มีแพนด้าพร้อม มีแพนด้าสามสี่ ยกมือซ้ายยกมือขวาก้าวเท้าซ้ายก้าวเท้าขวาแล้วก็ย่อเข่าลงแล้วก็แหงนหน้าขึ้นมามีแพนด้า มีแพนด้ามีแพนด้ามีมีแพนด้ายกมือซ้ายยกมือขวา ก้าวเท้าซ้ายก้าวเท้าขวาแล้วก็ย่อเข่าลงแล้วก็แหงนหน้าขึ้นมีแพนด้ามีแพนด้ามีแพนด้ามีมีแพนด้า เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้คืออะไรคะ อันนี้คือห้องพัก เอาทำให้เพื่อนดู The best of บ้านม่วงอ่าเรื่องเอวคุณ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 ดีขนาดเรื่องเอวอะไรดีหมดทุกอย่างเลย ต่อมามีแพนด้าเรารู้จักแล้วใช่ไหม ไปสวนสัตว์เจออะไรอีก เจอลิงไหมคะ เจอลิงไหม สวนสัตว์มีลิงไหม ลิงภาษาอังกฤษว่าไง monkey เอาพร้อมกัน monkey ลิงจะคล้ายๆกับหมีแพนด้าเลยลูกแต่ step มันจะเป็นอย่างนี้อ่ะลิงยืนห่างๆกัน ถ้าครูสั่งว่าลิงอ่ะยกมือก่อนยกมือซ้ายแล้วก็ยกมือซ้าย ลิงมันทำยังไงมือมันแหงนไหมไม่ลิงมือมันคว่ำลงอย่างนี้ลูกเออ <laughs> มาลูกใช่ไหมลูก ใช่ลูกสาวแม่ไหม ใช่ไหมลูก ลูกสาวนะคะอ่ะลิงมาทำยังไงลูกมือมัน เอาเหมือนเมื่อกี้สิ อ่ะยกมือซ้ายแล้วก็ยกมือซ้าย ยกมือขวาแล้วก็ยกมือขวาก้าวเท้าซ้ายก้าวเท้าขวา ลิงมันเป็นอย่างนี้ไหมคะ อ่ะถ้าครูบอกว่าลดมือซ้ายให้เราลดลงมา ลดมือขวา อ่า แล้วก็ส่ายหน้า เออทำหน้าให้เหมือนลิงที่สุดพร้อมไหมคะ อันนี้หมู่ไหนหมู่อะไร หมู่สิงโต หมู่สิงโตนั่งตรงไหนนะ อ่ะถ้าคนนี้ทำสวยหมู่สิงโตบวกพันคะแนนผอคะผอฝึกผอฝึกจะมอบโล่นะคะมอบโล่เราจะไปรับโล่กับท่านนายกกับผอฝึกนะคะ ถ้าหมู่อะไรลูก งูเห่าไหนหมูเห่า ถ้าหมูงูเห่าชนะบวกอีกพันคะแนนไปรับโล่กับผอฝึกที่นายกรัฐมนตรีนะคะโอเค อะไรนะคะ อ่ะให้โอกาสหมู่อื่นๆอีกสองหมู่อยากจะมีตัวแทนไหมคะ นี่ นี่ค่ะดี เก็บกดมานานแล้วเขาบอกอุ้ย เดี๋ยวครูจะมาหาใหม่บ่อยๆนะลูกนะคะ อ่ะโอเค ลูกเสือจิตอาสาพระราชทานขยับห่างๆกัน ข้างในตบมือให้กำลังใจเพื่อนนะ อ่า เพลงลิงนะคะสามสี่ยกมือซ้ายแล้วก็ยกมือซ้ายยกมือซ้ายแล้วก็ยกมือขวาย่อตัวย่อตัวหมุนไปรอบๆหมุนไปรอบๆลดมือซ้ายแล้วก็ลดมือขวาสายหน้าไปมาแล้วเอามือตีกันลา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  ลาลาลา ลาลา ลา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 อีกรอบหนึ่ง ยกมือซ้ายแล้วก็ยกมือซ้าย ยกมือซ้ายแล้วก็ยกมือขวา ย่อตัวหมุนไปรอบๆหมุนไปรอบๆลดมือซ้ายแล้วก็ลดมือขวาสายหน้าไปมาแล้วเอามือตีกันมาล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 า ลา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  ลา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 บวกพันคะแนนทั้งสี่หมู่ อ่าโอเคลมเพลม